สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ มื้อนี้เจ้นงค์มีของมาอวดอีกแล้วนะคะ แกงเห็ดรวมค่ะเพื่อนๆ เห็ดระโงกนะคะ เห็ดไข่ เห็ดขมนะคะ สารพัดเห็ดนะคะเพื่อนๆ เอามาแกงใส่น้ำปลาแดกนะเพื่อนๆ เนาะ แซ่บๆ นะคะ ยั่วๆ ใส่ผักติ้วนำนะคะเพื่อนๆ เบิ่งดอกเห็ดแน่เพื่อนๆ เบิ่งดอกเห็ดซอยเจ้นงค์แน่ เบิ่งแน่ เห็ดระโงกนะคะ เห็ดไข่นะคะเพื่อนๆ ยั่วๆ บ่คะเพื่อนๆ ยั่วๆ บ่คะ อันนี้เห็ด 1 กิโลครึ่งนะคะเพื่อนๆ น้องชายเอามาฝากนะคะเพื่อนๆ เจ้นงค์บ่ได้ไปหานะคะ บ่มีปัญญานะคะเพื่อนๆ ไปมื้อนั้นก็เกือบตายนะคะ ฮ้อนว่าแต่สิตายนะคะเพื่อนๆ น่ากินบ่คะ น่ากินยั่วๆ เลยนะคะ นี่น่ากินมากๆ เลย แซ่บๆ เพื่อนๆ รสชาติแกงน้ำปลาแดกบ้านเฮานะเพื่อนๆ เนาะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านัวนะเพื่อนๆ เนาะ แซ่บๆ นะคะ ค่ะ คลิปนี้ EP นี้เจ้นงค์สิเก็บไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ บ่มีหยังอวดนะคะ พอดีน้องสาวเอาเห็ดมาให้เจ๊แกงให้กินแน่ว่าซั่นว่า ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าเด้อเพื่อนๆ เด้อ เจ้นงค์สิกินเห็ด แกงเห็ดก่อนเด้อจ้า จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ